สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terra Tech ใน part ที่ 8 นะครับสำหรับ part นี้นะครับ เรามาอยู่กับไอเทมสีดำนะครับ วันนี้เราจะโฟกัสที่ไอเทมสีดำอย่างเดียวเลยนะฮะ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะสร้างในวันนี้เรียกได้ว่าเป็น รถสังหารเคลื่อนที่แล้วกัน เราจะสร้างรถสังหารเคลื่อนที่โดยใช้ ชิ้นส่วนจากไอเทมเกรดสีดำทั้งหมดนะครับแต่ว่าของที่ผมจะเอามาสร้างเนี่ยมันอาจจะยังปลดล็อกไม่ทั้งหมดนะครับเพราะตั้งแต่เล่นมานี่ขอบอกว่ามันเป็นอะไรที่หายากมากนะครับไอเทมสีดำจนป่านนี้ผมยังไล่ทำ quest ไม่หมดเลยคือแล่นไปเนี่ยเราจะเจอแต่ไอสีเทากับสีแดงเป็นส่วนใหญ่นะฮะไอรถคันสีดำเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองประกอบรถสังหารสีดำดูและลองเอาไปทำ quest ไปจู่โจมศัตรูและดูซิว่าของเนี่ยมันจะ drop ดีกว่าเดิมไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันก่อนอันนี้คือโครงสร้างของ รถสังหารของผมนะที่ผมแอบไปทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดปืนกัน นะสังเกตเทียบกับสีแดงนะ คันพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าลูกล้อนี่จะใหญ่กว่า นะครับเสริมเกราะด้านข้างด้วย เดี๋ยวผมขยับเจ้าคันแดงหลบไปก่อน หลบไปทางนี้นอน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 เกียร์ถอยเกียร์ถอย <laughs> โอเคมาเกรดดำนะครับอันนี้โครงสร้างเราก็เรียกได้ว่าเกือบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดอาวุธกัน เกรดดำนี่มันต้อง ใช้ปืนของมันเลย แรงมาก เดี๋ยวผมเอาปืนใหญ่ใส่ก่อนเพราะว่าไอ้เจ้าปืนใหญ่อันเนี้ย มันยิงได้ไกลมากครับแต่ว่ากินพื้นที่เยอะเหมือนกัน2บล็อกนะ อันนี้วางไม่ได้เดี๋ยวผมต้องขยับนิดนึง โอเคแบบนี้วางได้แน่นอนครับ อย่างนี้มันจะ กระดกไหมเวลาแล่นไม่น่ากระดกเนาะเดี๋ยวลองวางดูก่อน ปึ๊บ มา <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่ โอเคเป็นไง หรือจะเอาเข้าไปข้างในดี ถ้าเอาเข้าไปข้างในต้องเสริมข้างล่าง นี่เอ้ยเอา ดี อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ อย่างนี้น่าจะเจ๋งกว่านะแล้วก็เอานี้หลบเข้าไป มันจะได้ประหยัดพื้นที่นิดนึงไม่ต้องยื่นออกมามาก โอเคตรงนี้เราก็วางปืนได้อีกชั้นหนึ่ง มา ด้านหน้าสุดนี้ลองใส่นี่ไป นี่ช็อตกัน4กระบอก ปังปัง <laughs> ยิงขี้แตกแน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้เอาออก เอาลงไปข้างล่างแทน โอเค อันนี้เอาขึ้นมา ใส่ปืนยักษ์ไปอีกสักกระบอกหนึ่งครับกระบอกนะไม่ใช่กระบอด บอดนั่นมันตาบอดแล้ว อันนี้ผมหันผิดด้านนี่นะโอเคนี่ครับ เป็นไงข้างหน้าก็เริ่มแลดูมีพลังแล้วนะคือสีมันแบบว่าดุดันน่ะ แล้วเราก็ใส่ ปืนไอ้นี่ไป shotgun แล้วว่าเรา4กระบอกแล้วพอก่อน ไรเฟิลไหม ใส่ไปเลยครับไรเฟิลเราอ๋อ เต็มสูบ แล้วก็มีปืนอีกกระบอกหนึ่งครับที่วันนี้ผมจะเอามาใช้มันเป็นไอเทมของเกรดสีแดงขั้น3นะครับกระบอกนี้รัวมากเมื่อกี้ลองยิงดูนี่ฮะ สังเกตลำกล้องเขานะครับ4ลำกล้องเดี๋ยวนะมันตั้งไม่ได้นี่นะมันต้องเอาไว้บนสุด เดี๋ยวผมเอาไรเฟิลหลบก่อน แล้วก็เอา ไรเฟิลขยับเข้ามา ปึ๊บปึ๊บ วันนี้วางไป2กระบอก สังเกตลำกล้องมันนะครับ4ลำกล้อง อย่างรัว เป็นไงเป็นไง ดูท่าจะโหดไว้วันนี้ แล้วเดี๋ยวเราใส่ไอ้ปืนนี่เข้าไปหน่อยครับปืนกลของสีดำ นี่ Hawkeye machine gun วายแต่ไม่มีที่ตั้งแล้วนี่นะ <laughs> ที่ตั้งเต็ม ตั้งไหนดี ตรงนี้ใส่ไม่ได้นะเอาด้านข้างแล้วกัน ใส่ด้านข้างไปโอเค เสียดายไอ้ตรงนี้มันกินพื้นที่2บล็อกนะครับไอ้ปืนของสีแดงขั้น3เนี่ยมันรัวจริง แต่กินพื้นที่2ช่องนะเพราะฉะนั้นต้องตั้งไว้แถวบนสุดอย่างเดียว ตรงนี้ผมเสียพื้นที่ไปเลยนะเนี่ยลองเอาไอ้ shotgun ใส่โอเค ได้อยู่ครับ รัวยิกแต่ว่าถ้าเราใส่ไอเทมชุดเนี้ย รถของผมอ่ะจะเก่งด้านหน้าคือด้านหน้าเนี่ยจะแรงมากเพราะว่า shotgun นี่รัวเลยเห็นไหม แต่ว่าเวลายิงไกลน่าจะสู้เขาไม่ได้นะครับ แต่คันนี้มันก็คงไม่วิ่งไปยิงไปอยู่แล้วล่ะผมว่าน่าจะจอดประจันบานกันแบบว่า ใครจะแน่กว่ากันนะฮะวัดกันไปเลยตายกันไปข้างหนึ่ง โอเคด้านหน้าเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเก็บปืนด้านข้างกันหน่อยเอาให้เต็มทุกช่องครับ โอเค 1 2 3 4 5 5 กระบอกแล้วก็ฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 โอเค วันนี้นี่กะไม่ต้องวิ่งเลยฮะปักหลักยิงนี่ <laughs> โหดโหด แล้วก็บริเวณด้านนี้เอาอะไรดี มันต้องใช้ไอเทมที่เป็นแค่ช่องเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูปืนของสีเทา อันนี้น่าจะได้นะ2 3 4 5 6โอเค แล้วก็ฝั่งนี้1 2 3 4 5 6โอเค สวยงามเดี๋ยวเอาไรเฟิลออกแล้วไปซื้อไอ้ปืนสีแดงใส่ดีกว่า ปืนแดงมันโหดครับชอบ เดี๋ยวดูราคาก่อนเท่าไหร่วะ โอ้โห กระบอกละ 1,110 นะครับป้าน่าจะแพงสุดตั้งแต่เคยซื้อมาเลยแหละลองเทียบกับปืนสีดำนะ เนี่ยขนาดปืนไรเฟิลยัง700เองนะครับ แต่ว่าเรายังมีปืนที่ยังปลดไม่ได้อีก 4 อัน คิดว่าน่าจะราคาหลักพันเหมือนกันเดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปก่อนนะครับซื้อ2กระบอก ซื้อเยอะไม่ไหวเดี๋ยวจน โอเคติดไป ว้าวยังเท่ นี่เป็นไง <laughs> รัวยิก โอเค มันสามารถที่จะหันได้รอบทิศเลยนะครับไอ้ปืนกลอันนี้โอเคปืนน่าจะพอละต่อไปก็เป็นพื้นที่เก็บของครับสังเกตว่าเจ้ารถคันนี้ไม่มีที่เก็บแร่นะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไม่เก็บแร่เลยวันนี้เราจะไล่ตะลุยศัตรูทำ quest เพื่อปลดล็อกไอเทมสีดำ ให้เยอะที่สุดนะครับ แบตเตอรี่คิดว่าน่าจะพออยู่นะผมใส่แบตไอ้สีเหลืองก้อนใหญ่เนี่ยไปข้างล่างเนี่ยฝังไว้ในตัวรถนะครับ2ลูกแล้วก็สมองของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ใต้ไอ้นี่ลงไปอีกอะ่ะคือซ่อนไว้แบบอย่างดีเลย นะฮะแล้วก็มีแบตเล็กอีก2ลูกโอเค ที่เราต้องการเพิ่มก็คือสมดูด จะไปกับเราได้ไหม สมดูดต้องติด ทะแยงแบบนี้นะครับติดลงไปข้างล่างไม่ได้มันกินที่หลายบล็อกโอเคแล้วก็ที่ชาร์จ นี่เก็บสบายครับอันมันเล็ก โอเค มาน่าจะพร้อมรบกันละ แต่เดี๋ยวนะ <laughs> รู้สึกว่าจะลั่นไม่ออกครับ ติดไอ้นี่ ติดไอ้แง่งข้างหน้าเดี๋ยวพอลงแอ่งแล้วขับไม่ออกเลยเนี่ยลองเอาแง่งออก โอเค ลั่นปกติฮะ เมื่อกี้เราใช้อันยาวไงเดี๋ยวเราลองใช้อันสั้นดู ได้อยู่ได้อยู่โอเคเหมือนละทู่ลงมานิดนึงแต่ว่าก็ถึกเหมือนเดิมครับไอเทมสีดำ ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ นอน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 บึ้ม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 มา รถเรานี่ท่อบึ้มด้วยวันนี้ ใครเจ๋งเข้ามา ใครเจ๋งได้ข่าวว่าเจ๋ง โอ้โห ยิงแป๊บเดียวพังครับโอ้โห โหดแท้ นอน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 บึ้ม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  วันนี้ท่อไม่ค่อยแวนเท่าไหร่ครับวันนี้เน้นแบบดุดันออกแนวฮาร์เลย์นะฮะ อุ้ยไอ้นี่หงายหงายเหรอฮะ หงายเหรอ เฮ้ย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 เจไดมาเจไดมา <laughs> เดี๋ยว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  โอ้โหกระสุนมาเป็นเส้นเลย โอเคเจไดน่าจะเข้าไม่ถึงตัวเราครับ มีแดนมีแดน <laughs> มียกหน้ายกหลังอยู่นะเจได พังไหมพังไหม ไม่น่ารอดครับแบบนี้ โอ้โหถึกน่าดู ถึกเหรอถึกเหรอ ถึกเหรอ เป็นไงล่ะเจอดำทำบินเข้าไป มีอะไรเสียหายไหมครับไม่มีนะ ดูดให้หมด สมดูดผมนี่ยิ้มเลยเจอกองเท่าดีนะครับ โอ้โหรถสีดำนี่แน่นอนจริงคือถึกครับแต่ว่าอืดกว่าสีแดงเยอะเลย พอขับสีแดงแล้วมาขับคันนี้นี่คนละ feel กันเลยโอ้โห เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้อันตรายครับข้างหน้ากระสุนมาเป็นเส้นเลย เดี๋ยวเรารอสมดูดแป๊บนึง มาพร้อม โอเค ลุยต่อครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นแก๊งแลนแน่ๆเลยไอ้แก๊งเหลืองเนี่ยมันยิงกันเองหรือเปล่านะเราต้องเข้าไปช่วยหน่อย <laughs> ช่วยซ้ำช่วยซ้ำโอ้โห เดี๋ยว ผมว่าประชิดตัวดีกว่าครับแบบนี้ โอ้โห ไหวไหมเนี่ยโอเคไหวอยู่ เฮ้ยแบตหมดแล้วนี่นะ ถอยก่อนครับแบตหมดแบตหมดถอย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  <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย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  โอ้โหมีเสียหายครับงานนี้มีเสียหายแน่นอน โอ้โหปืนผมไปทั้งแถบเลย <laughs> โอ้โหปืนแพงด้วย เรียบร้อยครับ โอ้โห <laughs> แม่ ถึงกับเดินไม่ออกเลย ด้านบนเราไม่มีเกราะคุ้มกันครับเวลาเจอกระสุนแบบ เป็นเส้นๆแบบนี้นี่ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ลองมาดูกันสิว่ามันจะคืนให้เราในสภาพไหนนะครับกดเคลมไป 3,616 ครับ โอ้โห หายทั้งแถบ <laughs> ปืนแพงหายทั้งแถบ โอเคครับรอบนี้ผมก็ได้ทำการซ่อมเจ้ารถถังสีดำของผมนี่ขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้ก็ประมาทไปนิดนึงนะฮะบวกแบบว่าด้วยความที่คิดว่ารถเราถึกนะครับพอเข้าไปจริงๆเจอกระสุนแบบ มาไม่หยุดเลยเงี้ยรถเราก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้ผมจะ พยายามแบบ safe ๆละกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะจะไม่สดมากนะอันไหนไม่ไหวก็จะถอยก่อน บึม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 มันมันมันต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 ันมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังยืนเด่นเป็นตะงานอยู่ครับ มันเหลือคันเดียวละไม่น่าจะไปไหนไกล เอามันไปบวกกับไอ้รถเทาครับเสร็จเรา นี่เลยยิงจากที่สูง ยิงจากที่สูง เรียบร้อยไหม น่าจะเรียบร้อยครับแบบนี้ยิงฟรีฮะ <laughs> ยิงฟรีถึงไหมน่ะ เดี๋ยวถอยก่อน ขอให้ปืนเลเซอร์ด้านหน้าถึงก็พอแล้วครับ โอเคถึงอยู่ครับ โดนไหมโดนไหม มันจะบวกฮะมาเลยเข้ามาเลยแล้วกันเข้ามาเลย มาเลยรอบนี้แบตเต็มฮะยังไงยังไง เรียบร้อยเรียบร้อยไหมโอ้โหกระสุนมันมาเป็นเส้นเลยเฮ้ย เกราะเรายังอยู่ครับไม่กลัวฮะเกราะยังอยู่ แม่แค้นนี่ต้องชำระเมื่อกี้เล่นซะหน้าแหว่งไปทั้งแถบเลย มีอะไร drop ลงมาครับ วาย วายอะไรเนี่ย <laughs> drop ของ ไม่ได้เรื่องเลยนะไม่น่าสนใจเลยบึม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  มาเขาโอ้โหข้างหน้า เฮ้ยแต่มันอยู่คันเดียวฮะคันเดียวไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ มันชื่อว่าไฟเตอร์ครับชื่อน่ากลัวมากแต่ปืนมันเป็นปืนระดับแรกๆครับไม่น่าจะยิงเราเข้าฮะแบบนี้ อย่าไปอย่าไป เรียบร้อยเรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โดน shotgun แม่ ปืน shotgun นี่หวังผลได้สบายๆนะครับแค่ว่าระยะยิงมันสั้นอย่างเดียวแต่ถ้าลองได้เข้าประชิดแล้วนี่น้อยคันครับที่จะรอด เข้ามาเข้ามา มาลองความถึกกันหน่อยอุ้ยล่วง <laughs> โอ้โหพอโดน shotgun จ่อยิงแล้ว สุดยอด สุดยอดจัดไปหนึ่งกระบวนท่า เรียบร้อยฮะ มาตัวเปล่าๆแบบนี้ มาตัวเปล่าๆแบบนี้ จัดให้พี่ดำจัดให้ โอ้โหอะไรวะน่ะ อันนี้เหมือนฐานทัพครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนมาเป็นเส้นเลย ถอยก่อนถอยก่อน อย่าประมาทครับรถเทาก็จริง แต่ว่าจำนวนมันเยอะกว่าเรา เข้ามาเข้ามาเข้ามาเรียบร้อย ไอ้พวกลูกกระจอก โอ้ไอ้นี่ติดถังไอพ่นเดี๋ยวดูมันระเบิดนะฮะ เฮ้ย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  ผมมันยิงไกลน่าดูฮะ เรียบร้อย <laughs> ระเบิด อ้าว อัปเกรดเลเวล5ครับ GSO นะฮะ ไอเทมสีเทาตอนนี้ไปเลเวล5แล้วรู้สึกว่าจะได้บล็อกอะไรเพิ่มมานะฮะ เราจะเอาไอ้เจ้าคันนี้ยังไงดี ปืนมันเยอะมากเลย เราลองยิงระยะไกลไปก่อนครับ เหมือนตอนนี้มันไม่ยิงนะฮะมันยิงอีกฝั่งอยู่เราเข้าไปตุ๋ยมันเลยแล้วกันโอ้ยลั่นไม่ขึ้น <laughs> เดี๋ยว ลั่นไม่ค่อยออก อืด เข้ามาเข้ามาพวก เข้ามาเรียบร้อยครับมันจะอึกสักแค่ไหน ตอนนี้รู้สึกว่ารถถังเราจะมีปัญหานะครับเวลาเจอเนินสูงๆลั่นไม่ขึ้นครับ หนักรถมากโอ้โหเดี๋ยวไปไม่ได้ต้องอ้อมไป อ้อมมาทางนี้นิดนึง โอเค ยิงมันยิงมัน ยิงคันนี้ยิงคันนี้โอเค ยิงป้อมนี้ต่อนี่ ยิงยิงยิง เหมือนมันจะไม่ยิงแล้วครับเกิดอะไรขึ้น ต้องจ่อๆนะฮะ มาดูซิจะแตกไหม เหมือนมันจะไม่พังนะครับไอ้เจ้าป้อมอันนี้หรือว่าเรายึดมันได้แล้วว่ะเดี๋ยวผมลองสลับ อ๋อเราสามารถเข้ายึดมันได้เลยครับโอเคเลยยิงไม่พังนะ โอ้โหอันนี้เหมือนป้อมเคลื่อนที่เลยปักหลักมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างปืนพร้อม อ่ะ เราทิ้งมันไว้ตรงนี้ ทิ้งไว้กลางทางนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเผื่ออนาคตอาจจะได้แวะมาใช้บริการเจ้าป้อมนี้ฮะบึ้ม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  ข้างหน้ามีอยู่2ตัวครับ แม่ รถดำนี้มันลั่นไม่ได้ดั่งใจเลยฮะโอ้โหข้างหน้ามันเป็นรถผสมกับเครื่องบินหรือไงเนี่ยฮะ ดูมันบินดูมันบิน โอ้โหอย่างไว เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่วิ่งไปวิ่งมานี่นะ <laughs> นี่เลยเรียบร้อยซะอุ๊ยแบตระเบิด นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเร็วแรงฮะแต่ไม่มีอะไรครับ มีปืนจะมายิงกับเรานะฮะโอเค เจอฐานอะไรอีกอันนึงเอ่ย อันนี้เหมือนฐานทัพเคลื่อนที่นะฮะ แม่เรายิงมาสักคัน2คันแล้วก็ยังไม่เจอไอเทมสีดำนะครับเดี๋ยวเราลองตะเวนไปเรื่อยๆแล้วกัน อ้าวว่าไงล่ะไอเหลืองเข้ามาเข้ามา Death Trap เหรอ แม่ชื่อมันคือกับดักแห่งความตายครับเดี๋ยวมาดูนี่ตายจริงไหม <laughs> ดีกับดักแห่งความตายตายกระเด็นเลยโอ้โหมันระเบิดใส่รถเราอีก แต่มันยานหรืออะไรมันใช้กลิ้งเอาเหรอ อะไรอะนะ <laughs> ดูชื่อเขา โลลี่โพลี่ นี่นะโพลี่ ดูไป เรียบร้อยครับยิงหมูแบบนี้ยิงหมูยิงหมู ไปไหนจะวนไปไหน วนไปไหนก็โดนอยู่ดีแหละ ไปไหน บึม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 เอาละฮะรอบนี้เจอไอ้ดำแล้วครับ ไอ้ดำคู่ปรับเราอยู่ข้างหน้าฮะเราต้องจัดการเลาะมันให้ได้ครับ เข้ามาเข้ามาเพื่อน เหมือนมันจะอืดเหมือนเรานะครับเฮ้ยนายไม่มีปืนหรือไง โอ้ยมีแค่ปืนข้างหน้าครับแบบนี้ เรียบร้อยครับล้อหลุดไปไหนไปไหน โอ้มันเร็วกว่าเราครับเหมือนจะบรรทุกน้ำหนักน้อยกว่านะฮะขับไปนู่นแล้ว <laughs> ตามไม่ทันเดี๋ยวก่อน รอด้วย โอ้โห ไอ้ดำหนี อย่าเพิ่งหนีเด็กเก่งจริงอย่าหนีจอดก่อนจอดก่อน นั่นแหละจอดอย่างนั้นแหละนั่นแหละอีกนิดนึงปะโถเอ้ยไปไหน <laughs> อย่าเพิ่งไป ไม่ โอ้โห มันหนีไปแบบว่าต่อหน้าต่อตาครับ รถมันแรงมากเลย ว่า ตามไม่ทันฮะอีกนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยๆย่องๆไปใกล้มันก่อน เดี๋ยวย่องไปเอาช็อตกัน จ่อยิงเอาไปตีอีกแล้ว <laughs> โถ่เอ้ย เหมือนมันจะไปหาตัวข้างหน้าครับ โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนี่นะ เปิดก่อนได้เปรียบครับแบบนี้ เรียบร้อย <laughs> ทำไมพังง่ายจัง เข้ามาเข้ามา เข้ามา เรียบร้อยฮะเบิ้ลครับแบบนี้เบิ้ล2ตัว ลาก่อย ไปไหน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  เข้ามาเข้ามาข้างหน้านี่อะไรฮะรถเด็กเล่นเหรอ <laughs> ตบเด็กตบเด็ก โอ้โหเด็กมันวิ่งไวฮะ อ้าวสมดูดมาทำอะไรอยู่กลางทะเลทรายฮะ สมดูดเราเหมือนจะโดนทิ้งนะครับเอาไว้นั่นก่อนฮะตอนนี้พื้นที่ยังไม่พร้อมจะรับกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวไว้ว่างๆเราเจอกัน ยิงเด็กก่อนยิงเด็ก หนีไปไหน แม่หนีไปได้ฮะ ฝั่งนี้มี2ตัวเว้ย โอ้ยไอ้ดีมีมอเตอร์ด้วย มีใบพัดด้วย ไอ้นี่มันมีใบพัดโอ้โหดีอีกแล้ว แม่เจอแต่รถวิ่งไวๆวันนี้ตามเขาไม่ทันนะฮะถ้าเอาไอ้คันแดงมานี่เราวิ่งกวดสบายๆนะฮะ เข้ามาเข้ามาอย่าจอดแล้วกันเพื่อนอย่าจอดแล้วกัน มันโฉบไปโฉบมาเว้ย ขอยิงช็อตกันซัดสัก2ชุดนะเรียบร้อยแน่นอนครับ อีกนิดนึงเดินหน้า <laughs> เดินหน้าไป อุ้ยเดินหน้าไม่ขึ้น เดินหน้าเดินหน้า โอเคพังจนได้เรียบร้อยฮะ ขอจัดการในนี้ก่อนเข้ามาเข้ามาหนีไปไหนล่ะเพื่อน โอ้โหมันหนียาวฮะปล่อยมันหนีไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะติดไอพ่นไว้ที่ด้านหลังหน่อยเอาไว้เวลาเราขึ้นเนินครับคันดำมันขึ้นไม่ค่อยไหวเราต้องประยุกต์นิดนึง เดี๋ยวผมจะลองติดไอพ่นดูที่ตูดมัน ดูซิมันจะแรงขึ้นไหมเพราะว่าตอนนี้คืออืดมากนะครับปืนแรงจริงแต่ไล่ใครเขาไม่ทันมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเคอันนี้ Venture Little จัดไป2อัน มาดูกันซิแรงกว่าเดิมไหมเอาสมดูดขึ้นก่อน โอเคเกาะแน่นๆนะสมดูดพ่อจะพาแว้นแล้ว <laughs> ได้แค่นิดเดียวนะครับน่าจะเอาไว้ช่วยส่งเราขึ้นเนินได้นิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวเอาเพิ่มเอาอีกสัก2อัน จริงๆเราติดอันใหญ่ก็ได้นะเนี่ย ปึ๊บ เป็นไง บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม แต่ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะครับตรงนี้ ลองดูสิโอ้โห <laughs> ติดเทอร์โบติดเทอร์โบ เหมือนมันเป็นไอพ่นคนละแบบกับเมื่อกี้นะฮะสังเกตสีอันเมื่อกี้ออกสีแบบ ฟ้าๆนะอันนี้ออกสีแดงๆส้มๆ โอ้ติดอยู่ดีครับ แม่เหมือนมันจะไม่ค่อยได้ผลกับรถเรานะครับ ถอยกลับไปเอาอันเมื่อกี้ก่อน ติดมันทั้งสองแบบเลยแล้วกันง่ายดี ติดไป อันนี้อีกอันนึงโอเคซัดยาว <laughs> ไม่ค่อยออกนะ โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธี ทำให้มันแรงกว่านี้ก่อนครับแบบนี้ตามใครเขาไม่ทันจริงๆได้แต่ลั่นไปลั่นมานะฮะ เหมือนเป็นรถถังแบบกำจัดฐานทัพที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าต้องขับไล่กวดนี่ไม่ทันครับยอมเลยนะฮะโอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ นะเดี๋ยวขอไปฝึกซ้อมแป๊บหนึ่งตอนนี้ขอบอกว่าเต่ามาก <laughs> จากรถถังกลายเป็นรถเต่านะฮะโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับโอ้โหข้างหน้ามันอะไรวะน่ะ ว้า โอ้โห ปืนนี่เอาปิ้วเอาปิ้วเลย ผมว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยนะฮะ คือถ้าเอารถแดงคันก่อนหน้านี้มาเล่นน่ะ ก็น่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ เพราะว่า speed มันเยอะ แต่คันนี้ขอบอกว่าไม่ไหวแน่นอนนะ ลาก่อย <laughs>